สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเมษาจังในเกม The Sims สี่ กันอีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันพุธค่ะ ซึ่งเป็นวันแห่งการจับฉลากด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เอมี่ว่าให้เมษาจังไปซื้อฉลากก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่า ลุ้นค่ะลุ้น โอเค ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอลุ้นรางวัลค่ะ ไม่รู้ว่ารางวัลจะประกาศเมื่อไหร่นะ แต่ตอนนี้ โอ้ยสกปรกอีกแล้วว่าหมูแฮม กรงหมูแฮมนี้สกปรกบ่อยมากนะคะ โอเค ให้เมษาจังทำความสะอาดหน่อยดีกว่า ได้เวลาทำงานของเมษาจังแล้วนะคะ พี่เอมี่จะให้เมษาจังลองไปทำงานที่บริษัทดูค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตอนนี้เมษาจังอะงานเขาตันๆแล้วนะ คือทักษะในการเลื่อนตำแหน่งของเขาอะคือมันเต็มหมดแล้วอะคือถ้าเขาอยู่บ้านเนี่ย ถ้าเกิดเขาทำงานที่บ้าน ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปสัมภาษณ์เรื่องงานแฟชั่นอย่างเดียวเลยค่ะ ทีนี้พี่เอมี่ก็จะลองให้เมษาจังเนี่ยไปทำงานที่บริษัทดูบ้างนะคะ เพราะว่าพี่เอมี่จะดูว่าเมษาจังอะถ้าไปทำงานที่บริษัทเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ปกติถ้าทำงานที่บ้านเนี่ยเมษาจังก็จะได้วันหนึ่งก็ตกประมาณ สี่พัน กว่าเหรียญอยู่เนาะอ่ะเมษาจังไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวเมษาจังไปไหน เมษาจังไปไหนมาเนี่ยฮะ เออ คือพี่เอมี่จะให้เขามาอัปเดตสถานะในสื่อโซเชียลหน่อยนะคะ โอเค อ่าเมษาจังไปทำงานแล้วค่ะ อ้าวชุดนี้เราไปทำงาน <laughs> ชุดเมื่อกี้ยังสวยอยู่เลย เปลี่ยนเป็นชุดนี้แล้ว โอเค ปล่อยเขาไปนะคะ โอเค เมษาจังกลับมาแล้วค่ะ ก็คือได้ สี่พันสามร้อย เหมือนกันนะคะ โอ้ก็พอๆกันเลยกับที่เราต้องไปตามสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้นะคะ โอเค และแล้วนะคะ งานเทศกาลขำขันและปั่นป่วนก็มาอีกแล้วค่ะ โอ้โห รอมานานแสนนานนะคะ ก็ให้เมษาจังไปเลยค่ะ ไปกับใครล่ะ ไปกับไมเดียมะ ไม่เอาดีกว่า ไปคนเดียวนะคะ คราวนี้ โอเค เมษาจังไปเลยจ้า ก็มาถึงที่งานแล้วนะคะ พี่เอมี่ก็ให้เมษาจังมาซื้อพลุเลยค่ะ คือเอาแบบไม่ต้องแพงมากก็ได้นะ เอาอันนี้ดีกว่า ห้าสิบ เหรียญนะคะ ซื้อไปเลยสองอันค่ะ เพราะเมษาจังต้องจุดอีกสองครั้งนะคะ พี่เอมี่ให้เมษาจังวางแล้วก็จุดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะผ่านเลยไหม คราวนี้จะระเบิดอีกไหมอ่ะ เย้ ไม่ระเบิด <laughs> จุดได้นะคะ เดี๋ยวก่อน โอเค ผ่านแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่คนนี้นี่มายืนข้างๆภูฉัน เดี๋ยวเหอะ ตัวเองก็แบบโดนระเบิดมาทีนึงแล้วนะคะ โอเค งั้นจุดอีกอันเลยมา จะได้ผ่านๆไปเลย คือรอมานานมากนะคะ จุดเลยจ้า อ่าแปลว่าเมษาจังผ่านลำดับขั้นปณิธานแล้วนะคะอ่ะดูเขาจุดพลุก่อนมู คือจุดแล้วเป็นยังไงนี่ไง เมษาจังก็ผ่านลำดับขั้นปณิธานแล้วนะคะขั้นที่สองก็เป็นขั้นที่สามต่อไปเลยนะคะมาดูลำดับขั้นที่สามว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะก็คือบริจาคเงินให้กับผู้ประท้วงนะคะแล้วก็จูบใครสักคนในงานเทศกาลแห่งความรักนะคะแล้วก็ทำภาพปูนให้เสร็จสมบูรณ์ที่ศูนย์ศิลปะโอเคก็ไม่น่ายากนะคะสามข้อนี้นะคะพี่เอมี่ว่าเมษาจังน่าจะทำผ่านง่ายๆเลยนะคะโอเค เราให้เมษาจังมา ดื่มเพื่อเข้าร่วมอะไรอ่ะมันขึ้นว่าถ้าดื่มแล้วจะเข้าร่วมฝ่ายนักแกล้งตัวยงนะคะ อืม ดื่มแล้วนะคะเมษาจังดื่มแล้วจะเป็นยังไงล่ะ จะต้องคอยแกล้งคนนู้นคนนี้หรอ ก็ไม่เอานะคือพี่เอมี่จะให้เมษาจังกลับบ้าน <laughs> แล้วถ้าดื่มอันนี้อ๋อ เฮ้ยลิ้นชาแห่งแสงสว่าง เอาชาแห่งแสงสว่างดีกว่า ป่ะ คือเมษาจังรู้สึกมึนงงนะคะหรือว่าเป็นเพราะว่ากินสองอย่างผสมกันเธอเลยรู้สึกมึนงงนะคะเพราะฉะนั้นพี่เอมี่ว่าให้เมษาจังกลับไปพักที่บ้านดีกว่านะคะกลับเถอะค่ะ ปณิธานเราผ่านแล้วเราก็พอเลย <laughs> กลับเลยกลับบ้านถูกไหมเมษาจัง ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีสามนะคะระหว่างที่เมษาจังนอนเนี่ย เฮ้ย ใครอ่ะ คนนี้คล้ายๆกับคนนี้เลยนะคะ หรือว่าคนนี้เป็นผี คือแบบ ห้องเมษาจังมีผีด้วยเหรอก็คือไม่เคยเจอเลยนะคะเพิ่งจะเจอครั้งแรกเลยเนี่ย โอ๊ยตายแล้วแต่เมษาจังก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาเจอนะคะพอดีเขาออกมาตอนที่เมษาจังหลับ อืมผีเข้าไปในตู้เย็นเหรอดูสิตู้เย็นขยับเองได้อ่ะ เฮ้ยจริงๆด้วย เขาเข้าไปสิงในตู้เย็นได้ด้วยอ่ะ เขาจะมาทำอันตรายอะไรเมษาจังหรือเปล่าเนี่ย เมษาจังอย่าเพิ่งตื่นขึ้นมานะ เฮ้ย อือหือ ตายแล้ว เมษาจังยังหลับอยู่นะคะไม่เป็นไร เขาจะมาอยู่กับเรานานแค่ไหนเนี่ย ดูสิ เอาไปไหนแล้ววะ หายไปแล้ว โอเค คงจะเป็นเพราะว่าจะเช้าแล้วนะคะ เขาก็เลยหายไปนะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้เมษาจังเดินทางมาที่ศูนย์ศิลปะนะคะ เพราะว่าเมษาจังต้องทำงานเกี่ยวกับ การสนทนาเรื่องแฟชั่นกับซิมอีกแล้วนะคะ แล้วก็พี่เอมี่จะให้เธอมาทำภาพปูนให้เสร็จสมบูรณ์ที่ศูนย์ศิลปะนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวให้เธอสนทนาเรื่องแฟชั่นก่อนแล้วกันนะคะ โอเค อ่า สนทนาเรื่องแฟชั่น สนใจเรื่องแฟชั่นไหมจ๊ะ ก็นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเมษาจังปวดห้องน้ำอ่ะ โอเค ผ่านไปสองคนแล้วนะคะ ให้เมษาจังไปหาห้องน้ำเข้าก่อนดีกว่านะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้เมษาจังเนี่ยมาทำภาพปูนนะคะ คือเขาจะได้ผ่านปณิธานตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค คืองานประจำก็ต้องทำ <laughs> งานภาพปูนก็ต้องทำให้เสร็จ เอา เอาให้เสร็จเลย ทำคนเดียวนี่แหละ เร็วสิเมษาจัง เอ้า คือเมษาจังเดี๋ยวก่อน เชี่ยวชาญทักษะจิตรกรรมนะคะ แปลว่าเขาได้ระดับสิบละสิ ใช่ไหม โอ้โห จิตรกรรมเมษาจังเต็มสิบไปแล้วนะคะ ยอด สุดยอดเลยค่ะ แต่แบบ <laughs> จะเสร็จไหมเนี่ย อ่า เสร็จแล้วค่ะ โอเค อ้าว ทำไมไม่ <laughs> มันไม่ขึ้นหรอ งงอ่ะ อ่า นี่ไง โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งขั้นนะคะ ทำภาพปูนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ก็เดี๋ยวให้เมษาจังไปหาคนสัมภาษณ์เรื่องแฟชั่นต่อเลยนะ เหลือแค่คนเดียวเอง <laughs> โอเค ก็ตอนนี้เมษาจังก็สัมภาษณ์คนที่สามแล้วนะคะ เรื่องสนทนาด้านแฟชั่นนะคะ ก็น่าจะเรียบร้อย โอเค งั้นเมษาจังก็เสร็จเรียบร้อยได้เงิน สี่พันเจ็ดร้อย ค่ะ แล้วก็ ทำผ้าปูนก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เราก็รอเทศกาลงานแห่งความรักนะคะ กับการบริจาคเงินให้กับผู้ประท้วง คืองานเทศกาลแห่งความรักเนี่ยต้องจูบใครสักคนเนี่ย อืม เมษาจังจะจูบกับใครดี <laughs> โอเค คือตอนนี้เมษาจังก็ เอ่อ รับงานที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ ก็เปลี่ยนโฉมซิม อืม ก็ไม่น่ายากนะคะ ก็เดี๋ยว ให้เมษาจังไปที่โรงยิมดีกว่านะคะ เพราะว่าจะต้องทำปณิธาน บริจาคเงินให้กับผู้ประท้วงนี่แหละ ที่พี่เอมี่จะให้ เมษาจังทำเลยนะ แต่ไม่รู้จะบริจาคที่ไหนนะ โอเค เดี๋ยวให้เขาเขียนหนังสือไปก่อนละกัน แล้วเดี๋ยว ค่อยเริ่มงานตอนเที่ยงนะคะ โอเคค่ะ นี่ไงเมษาจังมาถึงที่โรงยิมแล้วนะคะ ก็เจอผู้ประท้วงพอดีเลยอ่ะ เรา ดูการประท้วงไปก่อนมา คือมันจะบริจาคเงินได้ที่ไหนเอ่ย เออ อันนี้ไม่ได้ ให้เมษาจังดูการประท้วงไปก่อนนะคะ นี่ไงบริจาคเงิน โอเค ให้เมษาจังบริจาคไปเลยค่ะ เมษาจังบริจาคเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เมษาจังก็มาแปลงโฉมให้กับงาตะนะคะ โอเลียนางาตะ ซึ่งแบบเป็นนักเพาะกายปะเนี่ย <laughs> เธอแบบกล้ามเนื้อเธอชัดมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะแปลงโฉมชุดออกกำลังให้เธอนะ ให้เมษาจังเขาดูสีสัน ที่เหมาะกับงาตะหน่อยนะคะ โอเค อ่า ชุดออกกำลังกายนะคะ ง่ายมาก ทำผมให้งาตะใหม่ไหม แบบนี้ดีไหม หรือว่าไม่ควรเปลี่ยนทรงผมเขา เพราะเดี๋ยวถ้าเจอข้างนอกเราจะจำไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนชุดละกันนะคะ โอเค นี่เอาชุดให้เห็นแบบ เออ ชุดโชว์กล้ามเนื้อหน่อยดีกว่า ดูสิ ชุดอย่างนี้ล่ะ ไม่เอา นี่ แบบนี้ก็แบบ คือเขามีกล้ามเนื้อเนี่ยเราควรแบบว่า นี่ไง ชุดนี้เลยเท่ เห็นกล้ามเนื้อแบบซิกแพคชัดเจนมากนะคะ โอเค โอ้โห ข้างหลังก็สวยนะเนี่ย กางเกงก็ โอเค อาจจะเปลี่ยนขาสั้นนั่นแหละ เขาเป็นคนแบบทะมัดทะแมงนะคะ อือหือ รองเท้า สีแดงไปเลย โอเค แค่นี้แหละ โอ้โห ดูแล้วแบบ เห็นกล้ามเนื้อชัดเจน โอเค โอเค งานเมษาจังวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ ก็ได้ สี่พันเจ็ดร้อย เหรียญเหมือนเดิมมั้ง เพราะว่าตะกี้ตอนจ่ายเงินทำไมพี่เอมี่ไม่เห็น <laughs> ว่าได้เท่าไหร่ โอเค งั้นเมษาจังกลับบ้านเถอะ ตอนนี้เป็นเวลาจะหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ กลับบ้านจ้าก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เอมี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Celebrate, celebration, celebrate, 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 celebration, celebrate. Hey, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad in the corner of my glass. Boy, what?